ครับกลับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลแล้วก็แหล่พระร้อย15ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนำภาพแฟนคลับแฟนช่อง ตามตัวเลขแนวทางของพ่อเพชรครับพี่น้องโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งอยู่บ่หรือว่าจังใดพี่น้อง FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทางต่องวดมา กะ มื้อนี้ มือเป็นมือเพิ่นสิฟันธงแหละครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ถึงยินข่าวว่าไปจัดหนักไปแล้วตัวละพันสองพันพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางพ่อเพชร ไปจัดมาแล้วได้แล้วว่ะ ลอตเตอรี่ก็ได้30ใบละ รูปแบบแนวทางติดตัวพระจัดหนักตัวไหน ถ้าพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องไปบอกไปจากกับพ่อเพชรครับพี่น้อง ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กำลังใจทางทีมงานครับบอกไลค์สียห่าง ไปพี่น้องกลับไปบอกไปจากกับพ่อเพชรครับ สวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
ครับต้องขออ้ภัย
ย
เออ
ไกลมือไกลเว้นเลยเด้พ่อ
มา เนาะ
ไกลมือไกลเว้นเลยเด้
ต้องขอโทษขออภัยทีมงานมารอบก่อนนี่ก็ บ่ท่านได้ถ่ายทำ
ถ้า รอ
เออรอ FC หลาย
รอคนฝันแม่นนะ
เมิดมือรถมือนั่น
บ่ได้ฟังบ่ได้
นี่ เออ เอา มาหอดกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วเนาะ
เนี่ยเอ็มเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้
แซ่บบ่ล่ะตำบักหุ่งไก่ย่างร้านนี่
ห้วย แซ่บจนหมดพุ่นแล้ว
บอกครับ
ดีตัวบ่กินฮอดถ้วยฮอดจานพร้อม
โอ้ย
หอดกระมังกับสามี
เออ
มันอยู่หม่องใดล่ะร้านตำบักหุ่งพ่อเพชรนะ
แล้วจังว่าด้านตามของบ่เพชรนี่
หาคนเดินเพิ่นอยากมา
อ่า
บ้านยังซองไหวมันอยู่บ้านยังซองเลยนะ
กิน อ๋อ ซองเนาะตำบลนาบัวอำเภอเพชรจังหวัดอุดรธานี
โอ้ย
ครับ
ไก่อยากสมตำแสบพี่น้อง
ได้ไปมาๆเมื่อยๆหิวๆก็แวะมากินข้าวกินน้ำได้เนาะ
ครับผม
ที่ร้านส้มตำพ่อเพชร
มา มาเดี๋ยวแนวทางไปพร้อม
บรรยากาศดีติด
ตำบลดอน
ถนน
ครับที่ถนนหนทางทางเข้าบันยังซ่องข้างซ้ายมือ
ครับ ครับผม
ของเขตต้นจามจุรีเนาะเขาเอิ้นต้นน้ำสาเลยเนาะบ้านเฮาเนาะ
ครับ ต้นมักซ้ำสาบ้านเรา
ข้างน้องปืนนี่แหละ
อืม
อ่ะ มาหอดมาถึงแล้วก็
ต้องวัดเข้าไปใส่ฮะ
ฮะ
ต้องวัดห้องหันนะ
ต่องวดวันหนึ่งมัน 59บ่
อืม
59กับ079ล่ะ
อืม
ที่ให้ไว้
เออ
ครับ59กับ079ฮะ
เออ959โอเค
ประเภท ชุดต้องวัดเนาะชุดต้องวัดได้59เห็นป่ะ
แม่น
59ก็097เนาะ ก็697เห็นป่ะ
7 6 7 9 7 6
บัดนี้
679
7 9
มื้อนี้ ฟันธงเนาะพ่อเพชรเนาะ คือว่าจังไดคือมี
ครับ
คือว่าไปจัดหนักไปแล้ว
มีฝันเพิ่มเติมบ่หยัง
บ่ มารอบก่อนนี่คือ <coughs> มันวันพระพอดีเนาะ
เออ
อืมแม่น
ผมฝันได้ เลขตัวเดียว
เออ
สองได้สอง เลขสองมันลอยมา สองโคโลตัวเดียว จักเสี่ยวหยังใส่ปูเอ้ยดอก
เออ
เนาะได้สองตัวเดียว
สองโคโลเลย
สองโคโลวันพระนะ
อืม
เลขมันลอยมา แดงจึงครึ่งคือเก่า
โอ้โห
เลขสองเลย
แต่ว่ามันได้ตัวเดียว
เลขสองเนี่ย
แดงยิ่งครึ่งนี่
อืม
ได้สองตัวเดียว
ครับผม
ก็ เลยว่า เอ๊ะที่จะไหนล่ะ ปู่ย่าลูกหลานเลย แห่ง แห่งหนาอยู่สนอกมาบอกในเด้อสนอก
อืม
โปรดมาผายในเด้อ
อืม
เมื่อคืนนี่มาฝัน
ครับผม
อืม
เออ เมื่อคืนก็เลยมาฝัน
อืม
เออ ฝันได้หาได้เก่าคือเก่าล่ะ
เออฝันยังไงก็ได้หาได้เก้า
ฝันว่าเพิ่น มีผู้ชายสองคน
ครับผม
เอาหัวหมูกับเอากุ้งเอากั้งน่ะใส่ถาดมา ใส่ผ้าเข่าล่ะไป
อืม อืม
มาคนละถาด เอามาให้ ผมก็ได้กินอยู่ดอก ปาที่กินหัวหมู มันเป็นหัวน้อยๆเด้
อืม
น้อยๆในถาด กับกุ้งกับหยังเต็มในถาดล่ะ ที่ว่าคิดว่าเพิ่นสิให้มาโชคให้โชคกันล่ะ
อืม
เออเพิ่นสิเอาโชคมาให้ล่ะ ก็เลยตีเป็น กุ้งกับเก้าเนาะ
ครับผม
เออ มันซึ่งมันก็ตรงกันกับเลขที่ให้ไป
งวดแรก
ต่องวด
เอาต่องวด
ต่องวด
ได้กุ้งเจ็ดตัว
ได้กุ้งเจ็ดตัว
โอ
ครับผม
้
ต่องวดนั่น
อืมอืม
แต่อันนี้มันก็หลายตัวเดี๋ยวบ่ได้นับเนาะมันอยู่ในถาด
อืม
เต็มอยู่เสียบในถาดเต็มถาดมา สองถาด คิดว่ามันก็น่าจะเป็น229วะ
อ่า
29 59
เออ
อ่า
นี่ล่ะ
หาเก้ายังตัวเก่า
แม่น
อืม
ตีเป็นสองตัวนี่เป็น29
เออแม่น29กับ59
29 59อ่ะ
ครับ29 59หรือจะเอาสามตัวแตกคือเขาบ่
เออ
นะ
ตัวไหนล่ะสามตัวบัดนี้
สามตัวแตกตึมคือเขาบ่
เออ
เออเอาสามตัวแตกตึมเลย
คือว่าไปจัดหนักว่าตัวละพันสองพัน
259
ชุดนี้บอกตัวไปจัดมา
259
แม่นสามตัวเดี๋ยวให้สามตัวไป259
อืม 259
ครับ
ชุดนี้บอกไปจัดมาเนี่ยชุดนี้วะ
แม่น
อืม ไปจัดหนักมาแล้วไปน้อง พันคูณพันมาแล้ว
เพราะว่ามื้อนี้เน้น
มาลุ้นกัน
เน้นมื้อนี้ฟันธงเลยเนาะ
แสนติดแต่อีกว่าพี่น้อง FC
นี่ แหละ ของสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายครับผม
ของสุดท้ายแล้ว
ตัวเน้นๆคือ259บ่
ครับ259เลขสองตัวกับ59กับ
อืม
29แต่อย่าลืม อย่าลืมเด้อล่ะไอ้25นั่น
เออ บ่มีลงเด้บัดนี้บ่เขียนลงให้ได้นี่มันบ่
แมน
เออแบบนี้ดี
เพราะมันต้องตัดออกมาเป็น25นำ
เอา
นั่นล่ะ
925
เออ เดี๋ยวเลขกันบ่
นี่บ่ตัวกันเฮา095นี่บ่โอ้097นี่บ่
เลขกันกับ เลขกันกับ
กันตัวใด
บ่กันหัวมันละอันนี้โลด
เน้นๆเลยบ่
เออ
ไปจัดว่าอะไรเด้
จัดไปแล้วตามนั้นล่ะ
โอ้เข่งๆเลยตัวนี้
แขนเป็นแขนละเด้ รูปแบบแนวทางชุดตองวัดจะเป็น 097
คันที่ว่าเลขกันก็สิว่า4
42
จักไปจับใส่เอา
4ครับอย่างไรไอพี่น้อง FC ไปหาเสี่ยว
เออก็บอกว่า42ออกสละ
42เดียว4252
เออ
4225พี่น้อง
เออ
ไปพี่น้องไปพิจารณาเอา
กันไว้กันไว้เอา4นะมากันไว้ตัวหนึง
ตัวกันเนาะ
เอากัน4ตัวเด่นก็คือ9
รับประกัน
เด่นเออ เด่น9รอง2
อืม
กัน 4
42
หนึ่งตัวสองตัวสาม
เอาจังไดก็ถืองวดนี้
แม่น
ความฝัน
เออ
เพราะว่าเพิ่นเอาถาด มาให้แม่ผู้ชายสองคนเอา
เออ
ถือถาดมาให้แม่
อ๋อ
ถาด กุ้งถาดหัวหมูเต็มหมดโลด
มีคนถือของมาให้
ของแน่น
เออ
คือเพิ่นหาให้โชคล่ะแล้ว
มันก็
เออ
ก็ได้กินพร้อมแหม ได้กินพร้อม
อืม
น่าจะ มันน่าจะเข้าตรงตามที่ นี่ล่ะ
259นี่
ครับแม่น
นี่ว่าชุดนี้พันคูณพันแม่นบ่
ครับ
โอ้
จัดไป
พี่น้อง FC ทุกท่านจัดหนักจัดเต็มงวดนี้
อ่ะ เอาลองเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อ
ครับ
สองตัวก็สิมีตัวเน้นก็คือ59แม่นบ่
FC ก็ได้ ครับ
ตัวรองนี่สิเป็น25ตัวกันสิเป็น42
ครับ ครับ
ส่วนตัว อันอื่นนี่ก็พี่น้อง FC ทุกท่านไปพิจารณาเอามักน้ำเพิ่นก็จังเอาน้ำเพิ่น
พิจารณาเอาครับมักก็ยังซื้อ
อื
บ่มักก็
มชัดเจนครับพี่น้อง FC งวดนี้ครับ
เออ
ใส่อยู่ใส่อยู่
มีอยู่มีอยู่
79 76มีหมดแล้ว
7976
เออ69ก็มี
หวยไทยนะครับหวยไทยบ่แม่น
เออ ครับ
ลาว
รัฐบาลไทยครับผมแนวทางรัฐบาลไทยครับ
พี่น้อง FC กับไปพิจารณาเอาแต่ว่าตัวนี้ของเพิ่นจะอยู่59
อืม
สามตัวก็จะเป็น259
เอาตามนั้นล่ะพี่น้อง FC
หาโชคหาหมาน
ฝากมาให้งวดนี้
เออ
อวยพร FC นะ
ครับให้โชคๆหมานๆกันทุกๆคนทุกๆท่าน
อ่ะ
อันยกให้เบิ่งนะ
ครับ เอา เด้อครับเด้อ FC เด้อตามนี้เด้อครับ เป็นตัวเลขมาได้ตามนี้
ครับ
กะผู้ใดมักผู้ใดกะเอาไปเสี่ยงดวงเบิ่ง
คือว่า097กับ6979นี่เป็นตัวงวดเนาะ
ครับ
ให้มาตั้งแต่คลิปแรกที่ออกไป
ครับ
แล้วก็พ่อเพชรก็เลยได้เอาไปเสี่ยงบ่พ่อเพชร ได้ไปเสี่ยงเบิ่งบ่
เลขบ่
เออ
บ่ครับบ่ได้เสี่ยง
บ่ได้เสี่ยง
นะนอน
แต่ว่าฝันเลย
นะครับนอนฝัน วันนี้บ่ได้เสี่ยง
บ่ได้เสี่ยงแต่ว่า
แต่ว่าขอ
โอ้ขอวางวันพระอันติ
เพราะว่าขอที่ว่าเห็นเลข2ลอยลงมาเห็นไหม
โอ้
เลข2ลอยลงมาก็เลยว่าเออ
อืม
อ่านจักที่สองอีหยัง หาแนวมาใส่นะปู่ย่าเอ้ย
อืม อืม
ขึ้นก็เลยฝันว่าเพิ่นเอาของมาให้
ก็เลยสองมาตัวเดียวขอหรอ
นั่น
เลยก็เลยประเดี๋ยวมาบอกเพิ่นแล้ว
นี่วันพระที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้ก็เลยได้ของมาเอาเพิ่นเอาของมาให้
ครับ
โอ้
เต็มถาดเอาคิดว่าเพิ่นจะมาให้โชคกันละ
ครับ
อ่ะลองเสี่ยงดวงกันเด้อครับเด้อ
คิดว่ามัน
FC
โชคตัวนี้แหละเนาะ
ตามนี้ล่ะครับ
เอาหันมาจักหน่อย
ขอบคุณหมานครับพี่น้อง FC ครับ
อ่ะ ครับ
เออผม
โอ้ยวันนี้
เอ้ย เออ
ก็ยังก็บ่เอาจักสิว่าจังได๋ล่ะเจ้
เออบ่จักสิวางไหนเด้อบัดนี้
อ่ะโชคดีไม่ใช่
อ่ะ โชคดีมีชัยครับ
ครับผม
FC ทุกท่าน
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอเคทุกท่านแล้วเนาะ
ครับผม
ครับครับ
พ่อเพชรครับพี่น้อง FC ทุกท่านโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งอยู่เลยครับพี่น้อง ฟันดังว่าฟันออกมาดังปัดรถพี่น้องรูปแบบแนวทางชุดเน้นชุดตัวเพิ่นไปจัดมาแล้ว <coughs> ตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นหนักพี่น้องเพิ่นก็บอก FC เบิดละพี่น้อง FC ทุกท่านก็ไปพิจารณาเอา ทางช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางพ่อเพชรเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามารับชมจนต้นจนจบ ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่น้อง FC เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ